สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นการติดตั้งเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ เวลาที่เราซื้อมานะครับจากห้างร้านใดๆก็แล้วแต่นะครับ ต้องลองดูด้วยว่าเขาอาจจะมีบริการติดตั้งให้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกเราไปอีก แต่เราก็ต้องติดตามดูนะครับว่าการติดตั้งของเขานั้นถูกต้องหรือไม่นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ผมจะมีทำเป็นคลิป YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนของท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะครับ และในส่วนของการต่อสายน้ำเข้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูด้วยว่าผู้ที่มาส่งของให้เราเขาติดตั้งให้เราด้วยหรือไม่สำหรับอุปกรณ์ที่แถมมาด้วยนะครับ จะมีตัวประแจถอดน็อตล็อกถังนะครับ ผมกับตัวปิดรูมันนั่นเองนะครับ ต่อมาคือถาดกันหนูนะครับผม และมีสายน้ำเข้ากับตัวคล้องสายน้ำทิ้งนะครับ จุดแรกที่เราต้องมาดูกันก่อนเลยนะครับ จุดแรกก็คือน็อตล็อกถังนะครับ จะต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นตอนปั่นแห้งเครื่องจะสั่นอย่างรุนแรงมากนะครับ ต่อมาก็คือสายน้ำทิ้งจะต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่ต้องเอาวางลงพื้นนะครับ ไม่งั้นน้ำจะไหลออกจากเครื่องหมดเลยนะครับผม จุด A ห้ามถอดออกนะครับ ผมจะต้องล็อกเอาไว้เครื่อง ต่อมาคือถาดกันหนูนะครับ ตรงนี้จะติดหรือไม่ติดแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการหรือไม่ และสุดท้ายก็คือในส่วนของ balance เครื่องเองนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ โดยใช้ประแจที่แถมมานั่นเอง ปรับที่บริเวณขาตั้งด้านใต้เครื่องครับ ทีนี้ก็ลองตรวจเช็คและใช้งานได้เลยครับผม สรุปการตรวจเช็คนะครับ ก็คือถอดน็อตล็อกถังหรือไม่นะครับ ต่อสายน้ำเข้าเรียบร้อยดีไหม ติดแผ่นกันหนูหรือยัง ต่อท่อน้ำทิ้งหรือยัง และฐานวางเครื่อง balance หรือไม่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ